สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผมดรชาลอและก็น้องปลอดใช่ไหม
น้องปลอด
ตอนนี้เรามาทานโอ้
ไม่ จิ้มเลย จิ้ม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 
เนี่ยตอนนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนฮะสุกี้
คือกี้ฟาวู
เอ็ม เคสุกี้ที่เอ่อ โลตัสบางนาใช่ไหม
และทุกคนครับ
แล้วเรามาทานข้าวปรากฏว่าร้านนี้เขาใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร
มี
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็สั่งแล้วสักครู่หุ่นยนต์ก็จะมาส่งถึงที่โต๊ะเราใช่ไหม
ใช่
เอาละครับสักครู่ นะ เราก็มาดูหุ่นยนต์กัน
ผมอยากบอกหุ่นยนต์ว่ามัน มันสามารถส่งของได้จริงไหม
ว้าว เมื่อกี้เขาก็ส่งมาแล้วอะเราเห็นแล้วไม่ใช่เหรอ
มันดูว่ามันจะส่งให้เองไหม
เอารอสักครู่ เดี๋ยวเจอกัน ระหว่างที่รอนะครับพี่น้องสองพี่น้องสามปอนนะครับพี่ปัดกับน้องปราบก็ตื่นเต้นนะครับเพราะจะได้เห็น รถเออไม่ใช่ฮะเป็นหุ่นยนต์ส่งอาหารของ เอ็ม เค นะฮะโอ้โหนะทั้งคุณพ่อและก็ลูกชายทั้งสองคนก็ตื่นเต้นนะครับจะได้เห็นรถมันนะครับโอ้โหมาน้องปรัชบอกว่าหนูเคยเห็นนะครับหนูเคยเห็นนะครับหนูเคยเห็นนะครับในโรงพยาบาลส่งอาหารอาหารและยา แต่ว่าตอนนี้เรากำลังรอแล้วครับดูหนูท่าทางนะครับแม่ ส่วนน้องปราบก็เช่นเดียวกันนะครับก็กลัวนะครับว่า รถเนี่ยนะฮะ จะมาชนแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะอยู่ข้างพ่อเดี๋ยวพ่อจะกันไว้ให้นะครับส่วนพี่ปราบนี่โอ้โหกระวนกระวายนะครับอยู่ไม่เป็นสุขดูตาดูตาผมนะดูตาผมนะ <laughs> แม่ นะฮะอยากเห็นรถยนต์หุ่นยนต์ส่งอาหารนะครับใจจะขาดแล้วนะครับคุณพ่อเมื่อไหร่มันจะมาใจเย็นสิลูกมันยังไม่มาหรอกนะฮะรอก่อนสิก็ยังไม่สั่งเดี๋ยวรอสักครู่ได้ไหมแม่หนูอยากเห็นหนูอยากเห็นก็รอก่อนได้ไหมนี่ก่อนระหว่างรอนะฮะพนักงาน เอ็ม เค ก็เอาภาชนะ เอาจานเอาแก้วนะครับมาเสิร์ฟก่อนนะฮะแล้วก็ถามกันนะครับว่าเมื่อไหร่จะมาครับเมื่อไหร่จะมา
มันพูดอะไรขึ้นมา
มันพูดได้ไหมต้องถามด้วยหุ่นยนต์พูดได้ไหมล่ะ
หนูเคยไปดูในหนังมันพูดว่าอารากิมาน
ไงนะ
อารากิมาน
อาลาคีมานเดี๋ยวมันจะมาเลยใช่ไหม โอ
แล้วก็อารากิกัน
้ อาลาคีกันเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยหนูเคยไปดูหุ่นยนต์มือ
อือฮึ
มันเดินแล้วก็มีมือใช่ไหมแล้วก็มี
อือฮึ อืม เดี๋ยวสักครู่หุ่นยนต์ก็มาหาเรา
แล้วมันก็ อุ้ยกินนม
จะจริงอ่ะ
แล้วมันก็พกกระเป๋ามาแล้วก็เดิน
ฮะ อ่าฮะ
แล้วเขาก็ดึงดึงหลังแล้วก็หลุด แล้วก็เป็นหุ่นยนต์ตัวใหม่เป็นหุ่นยนต์อยู่สนามหญ้าแล้วมันก็จะถอนหญ้า
อืม อืมเดี๋ยวสักครู่มานะเดี๋ยวเราเราหุ่นยนต์กัน
อุ้ยน่ารัก
ว้าวมาแล้ว อุ้ยหุ่นยนต์มาแล้วว้าว ไง หุ่นยนต์ว้าวบ๊ายบายบ๊ายบาย ว้าวบ๊ายบาย
มาดู
บ๊ายบายว้าวอุ้ยเลี้ยวได้ด้วย อ๋อก็ส่งตัวนั้นด้วย เดี๋ยวมันต้องมาส่งโต๊ะเราใช่ไหมสักครู่เดี๋ยวเราต้องดูโต๊ะเรา อืม รับเลยรับเลย ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม โอเค ว้าว อ่า เป็นไงล่ะ โอเคครับ อืม
บอกขอบคุณค่ะ
เป็นไง เฮ้ย มีเพลงเต้นด้วยอ่ะ เอ็ม เค เฮ้ย ที่ เอ็ม เค เอ็ม เค กินอะไรกินอะไรไปที่ เอ็ม เค มาไปแล้วไม่โรบอทบายบาย เอ้ามีอะไรอีกไม่ตัวแล้ว อุ้ยมีสองตัวเลย เอ้า
ต้องเหมือนเราสั่งซ้ำแน่เลย เต็งดูให้พี่หน่อยเหมือนพี่มันจะกดซ้ำอ่ะ
มีสองตัว
ดูให้หน่อยได้ไหม ไม่เป็นไรเอามาแล้วเอาเอา
อันนี้อะไรอันนี้อันนี้เอา
ดูให้หน่อยนะเหมือนมันจะซ้ำไปเลยอ่ะ
บายบาย ฮัลโหล บายเราทักกันแล้ว อืมเป็นไงล่ะ
เย่ได้ดู หนูนึกว่ามันจะไม่มาส่งโต๊ะเรา
ส่งสิครับ